นี่นะครับ ตอนนี้ชาวบ้านมาช่วยกันพัฒนานะครับ บ้านห้วยขมนะครับ นี่นะครับ ช่วยกันพัฒนานะ นี่ เอาดินเนี่ย เอาดินนี้แหละไปถมตรงนู้นนะครับ เนี่ยช่วยกันคนละไม้ละมือ
เชียงยะ อันกระสอบมัน
แล้วนี่นะฮะ ช่วยกันนะ เพราะว่าผลงานที่ออกมาเนี่ย ถ้าเขามีผ้าป่ามีกฐินก็จะได้รู้ว่า โอ้ นี่บ้านนี่ช่วยกันจริงๆ นี่นะครับ ชาวบ้านช่วยกันพัฒนานะครับ บางคนก็มีรถเข็นมาช่วยกัน เพราะว่าเราช่วยกันทั้งบ้าน นี่นะครับ คนละไม้คนละมือ ช่วยกันทั้งบ้านนะครับ นี่นะฮะ ที่พัฒนาวัด พัฒนาวัดห้วยขมของเรานะครับ ผลงานที่จะพัฒนานี่นะครับ นี่ ได้บุญได้กุศลนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่เนี่ย ช่วยกันหมดบ้านนะ บ้านห้วยขมช่วยกันพัฒนานะครับ นี่ที่ผมถ่ายวิดีโอนี่เดี๋ยวจะส่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าช่วยกันหมดบ้านนะครับ ที่เขามาทำบุญนี่ไม่ใช่ว่า
อาหรับมานะ ลูกอาหรับมานะ
นี่นะครับ ช่วยกัน
อาหรับมานะ
ครับผม ต่อไปเลย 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 เออ เออ ต่อไปเลย ผู้หญิงผู้ชายช่วยกันต่อ ต่อไป ส่งไปเลย ส่งไปเรื่อยๆ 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 เออ นี่เรียกเขาสามัคคีกัน สามัคคีกัน สามัคคีกัน ได้เยอะ ได้เยอะ ส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆ เออ เขาเรียกว่าสามัคคีกัน นี่แหละสามัคคีกันนะดี ส่งไปเรื่อยๆแล้วส่งไปเรื่อยๆครับ
ขายหวยก็ไล่ขายติ๊กๆอะ
ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆนี่นะครับ เนี่ยเขาเอามาลงนี่นะ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ เอามาเทลงตรงนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ